ถ้ายุคนี้ปัจจุบันเนี้ยคนไม่หายใจเราทำไง
ปั๊มหัวใจ
เอออันนี้เรื่องเกิดขึ้นในปีหนึ่งเจ็ดศูนย์สอง
โอ้โห เก่าสามร้อยกว่าปี
หนังสือภาษาอังกฤษชื่อเรื่อง The Mystery of Exploding Teeth and Other Curiosities from the History of Medicine
ปริศนาฟันระเบิด
และเรื่องประหลาดอื่นๆจากประวัติศาสตร์การแพทย์
อืม เฮ้ย น่าสนุกนะ
โดย คุณโทมัสมอริสมันชื่อบทว่า Death of an Earl อวสานท่านเอิร์ลในสังคมชนชั้นสูงสมัยนั้นน่ะช่วงเย็นก็จะไปเล่นโบว์ลิ่งกันไม่ใช่ในโรงโบว์ลิ่งด้วยเล่นกลางสนามหญ้ามันคือโบว์ลิ่งยุคแรกอะไรสักอย่างหนึ่งก็ปรากฏว่าระหว่างที่เล่นโบว์ลิ่งกันอยู่เนี่ย
อืม
คุณหมอก็ได้ยินเสียงคนตะโกนเรียกบอกว่าท่านเอิร์ลตายแล้วท่านเอิร์ลตายแล้วอะไร
อืม เออเออ
หมอก็เลยวิ่งไปดูท่านเอิร์ลปรากฏตายจริง
อืม อ้าว คือม่องไปแล้ว
พยายามจับลมหายใจจับชีพจรไม่มีเลยคืออยู่ดีก็ล้มล้มลงไปนอนตายอ่ะทีเนี้ยเรื่องราวของบทนี้คือเป็นเกี่ยวกับว่าทุกคนที่อยู่ตรงนั้นน่ะพยายามจะทำทุกวิถีทางเท่าที่ความรู้ของคนสมัยปีหนึ่งเจ็ดศูนย์สองมีอ่ะที่จะทำให้ท่านเอิร์ลฟื้นกลับขึ้นมา
เออ อืม
ถ้ายุคนี้ปัจจุบันเนี้ยทำซี
เออ
พี อาร์ ใช่
ใช่
สมัยนั้นไม่รู้จักไง
เออ แน่นอน
เขามาถึงอันดับแรกให้กรีดเลือดก่อนเลย
โอ้โห เขาไม่หายใจ เขาตายแล้ว ไปกรีดเลือดทำไม
เออ บันทึกทางการแพทย์เนี่ยบอกไว้ว่าอันดับแรกเนี่ยให้กรีดเลือดออกจากแขนทั้งสองข้างก่อนข้างละประมาณ สิบถึงสิบสอง ออนซ์ สิบ ออนซ์ก็คือสามร้อยมิลลิลิตรอะ
คือถ้าท่านเอิร์ลเนี่ยยังไม่ตายเนี่ย โอ้โห เขาตายในขั้นตอนนี้นะ
หลังจากนั้นให้ไปเอาเยี่ยวอูฐที่มาจากอียิปต์ยัดเข้าไปในสองรูจมูก
ปลุกให้ตื่น
ใช่จากนั้นให้เอาไวนัมเบเนดิกตัม
ครับ
ชื่อเหมือนคาถาแฮร์รี่พอตเตอร์
เออเออ เออ ดูอันตราย
ไวนัมเบเนดิกตัมจงรีบไปนำมากรอกปากของท่านเอิร์ลณบัดนี้มันคือไวน์ผสมโลหะที่มีพิษทำให้อ้วกแตกเว้ย
มันดูเป็นแบบซีนในซิทคอมฝรั่งมากเลยอะ
คือแล้วทุกคนแห่กันมาพยายามจะช่วยอ่ะ
กินธรรมะอยู่นะ อันเนี้ย
เพราะว่าเพราะว่าหลักการก็คือว่าเขาอยากจะทำให้ท่านเอิร์ลเนี่ยระคายเคืองทุกทวารอ่ะ
อืม
เพื่อให้มันแบบตื่นไงเหมือนเราพยายามปลุกคนให้ตื่นอ่ะแต่ว่าทั้งหมดนี้ก็คือท่านเอิร์ลยังไม่ฟื้นก็ทุกคนก็ช่วยกันหามจากสนามหญ้าที่เล่นโบว์ลิ่งกันอยู่
อืม
คราวนี้เอาขึ้นไปที่ห้องไปเอาถ้วยถ้วย cupping อ่ะถ้วยใสๆที่เอามาประกบแล้วก็ดูดกรีดแผลให้เลือดมันถูกดูดออกมาเป็นสุญญากาศอ่ะ
อ๋อมันคือมันคือที่เหมือนเป็นกายภาพบำบัด
ใช่แต่ว่าท่านเอิร์ลยังไม่ฟื้นทำไงดีวะ
อืม
ผิดหวังหงุดหงิดมากสั่งให้โกนหัวท่านท่านเอิร์ล
ทำไมอ่ะ
โกนหัวเสร็จใช่ไหมมันจะเห็นหนังศีรษะเอายามที่ทำให้เป็นแผลพุพองมาทาหัวท่านเอิร์ล
ผมเริ่มเริ่มสงสารท่านเอิร์ล
คือคือท่านเอิร์ลท่านรีบฟื้นสิระหว่างโกนหัวแล้วทายาให้หัวพองเสร็จอีกฝ่ายนึงก็รีบไปผสมสมุนไพรมากรอกเข้าปากอันนี้เป็นยาถ่ายคือกระตุ้นให้ท่านเอิร์ลขี้แตกสักพักหมอชื่อดังอีกคนมาชื่อคุณหมอโทมัส
อืม ครับ
คุณหมอโทมัสบอกอ้าวตะกี้ทำอะไรบ้างโกนหัวแล้วใช่ไหมอ้าวแล้วทาครีมแล้วยังไม่ฟื้นเหรอ
อืม เออ
งั้นเอางี้แล้วกันเอากระทะไปนาบไฟแล้วมานาบที่หัวของท่านเอิร์ล สั่ง
เฮ้ยโหด
เอากระทะกระทะร้อนมานาบหัว
เหี้ยโหดร้ายมาก
ท่านเอิร์ลก็ยังไม่มีการตอบสนองใดๆทั้งสิ้น
<chuckles> เขาตายไปแล้ว
แล้วสุดท้ายเรียกญาติที่เอ่อสนิทกับท่านเอิร์ลที่สุดก็คือลูกสาวให้มาดูใจท่านพ่อหน่อย
อืม
ว่าท่านพ่อไม่มีไม่มีใจแล้วตอนนี้
อืม <chuckles> ไม่เหลือแล้ว
ท่าน เออ แล้วลูกสาวก็รีบเดินทางมาแล้วก็พอมาเจอปุ๊บบอกว่าให้รีบนำตัวท่านพ่อขึ้นรถม้ากลับไปที่บ้านเดี๋ยวนี้
อ่า
ด้วยความหวังดีพอกลับถึงบ้านปุ๊บก็ ทุกคนก็ช่วยกันหามท่านเอิร์ลเป็นไปนอนบนเตียงเลยเออเหลือคุณหมอกับลูกสาวสองคน
ครับ อืม
ช่วยกันจุดบุหรี่
อืม
แล้วเป่าควันบุหรี่ใส่ตูด
จริงเหรอ <chuckles> ทำทำไมอ่ะ
มันเป็นความเชื่อของคนสมัยก่อนว่า ว่าการเป่าควันควัน
บุหรี่ใส่ตูด
มันจะมีสรรพคุณทางการแพทย์อะไรหลายๆอย่างเว้ย
เออ <chuckles>
รวมทั้งทำให้ฟื้นจากการสลบด้วยอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เลย
แล้วลูกแล้วลูกสาวเขาต้องมาทำ ลูกสาวเขาต้องมาทำอย่างนี้กับคุณพ่อเขาได้ไง
<laughs> ไม่แล้วแบบ ใน ในความพยายามจะช่วยชีวิตท่านเอิร์ลอะ
เออ
ถูก ถูกถลกกางเกงออกมาแล้วก็เสียบท่อเข้าไปในตูดแล้วพ่นควันใส่
<chuckles>
อย่างซีเรียสจริงจัง
มัน
แต่ว่าท่านเอิร์ลยังไม่ฟื้นหรือท่านเอิร์ลหนาว ก็เลยรีบไปฆ่าแกะ
ฮะ
แล้วก็เอาเครื่องในแกะมาวางห่มตัว <laughs> ท่านเอิร์ล แล้วก็อันนั้นคือความพยายาม step สุดท้ายแล้วเพราะว่าทำขนาดนี้ท่านเอิร์ลก็ไม่ฟื้นแล้วก็
ครับ สุดจะยื้อแล้วอืม
ปรัชญาของเขาอ่ะ
อืม
คือต้องทำยังไงก็ได้ให้ท่านท่านเอิร์ลโกรธที่สุดอ่ะจนตื่นขึ้นมาประมาณนั้นนะ
เออ ก็คือ ตัดผมกู ทาผมให้หัวพุพองเอากระทะมาแนบหัว กินยาถ่ายป้อนยาพิษ
คือลองนึกภาพว่าท่าน ถ้าท่านเอิร์ลฟื้นขึ้นมา <laughs> ท่านเอิร์ลฟื้นขึ้นมาจริงๆอ่ะความทรงจำสุดท้ายคือเพิ่งแบบโยนโบว์ลิ่งแบบ strike อ่ะ
<chuckles> ตื่นเข้ามาลูกสาวเป่าควันบุหรี่ใส่ตูดอยู่ <chuckles> มันเบ้อมากเลยว่ะพี่
บันทึกการแพทย์สมัยก่อนก็ไม่ไม่สามารถบอกได้ว่าท่านเอิร์ลเป็นอะไรตายอาจจะเป็นแบบหัวใจวายหรือเปล่า
อืม
อาจจะอยู่ดีเส้นเลือดสมองแตกอะไรหรือเปล่าก็ไม่มีใครรู้รู้แต่ว่า
อืม
ทุกคนน่ะด้วยความรักและปรารถนาดีได้กระทำสิ่งที่เราเล่ามาทั้งหมดเนี้ยกับร่างของท่านเอิร์ลที่สิ้นใจไปแล้วนะเพื่อความหวังที่จะชุบชีวิตเขาขึ้นมา
อืม อืม ครับ ฟังแล้วผมนับถือมนุษย์น้อยลงเหมือนกันนะโอ้โห
โอ้บอย